อะสังวิสุโลปุสะพุภะ สำหรับเก้าอักขระนี้ถือว่าเป็นหัวใจของอิติปิโสทั้งบท โดยมีความหมายดังต่อไปนี้ค่ะ อะคือ อรหัง หมายถึง เป็นผู้ดับเพลิงทุกข์ เพลิงกิเลสโดยสิ้นเชิง สังคือ สัมมาสัมพุทโธ หมายถึง เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวพระองค์เอง วิคือ วิชาจารณะสัมปันโน หมายถึง เป็นผู้พร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุคือ สุคโต หมายถึง เป็นผู้ดำเนินไปได้ด้วยดี โลคือ โลกวิทู หมายถึง เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง ปุคือ อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี หมายถึง เป็นผู้ฝึกบุรุษ ผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สะคือ สัทธาเทวมนุสสานัง หมายถึง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุคือ พุทโธ หมายถึงผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ภะคือ ภควติ หมายถึง เป็นผู้จำเริญ จำแนกธรรม สั่งสอนสัตว์ค่ะ ดังนั้นหากสวดบริกรรม อสังวิสุโลปุสะพุภะ บ่อยครั้ง จะเกิดผลดี ทำให้จิตเป็นสมาธิได้ง่ายค่ะ อสังวิสุโลปุสะพุภะ อักขระเก้าตัว เป็นอักขระแห่งความสำเร็จ และมีพุทธคุณเด่นดัง ด้านเมตตา แคล้วคลาด ปลอดภัย ช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ไปไกลตัว อสังวิสุโลปุสะพุภะ เก้าอักขระขลัง เป็นคาถาหัวใจพุทธคุณเก้า หรือบางท่านเรียกว่า นวหนรคุณ ซึ่งเป็นอักขระตัวแรกของพุทธคุณเก้าประการ โดยถอดมาจากบทอิติปิโสรัตนมาลา หนึ่งร้อยแปดห้อง พระพุทธคุณ สวดเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า นำมาเป็นพุทธานุสติ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สวดแล้วทำให้เกิดสมาธิ หรือแม้แต่การปฏิบัติกรรมฐาน นอกจากนี้ยังสวดเพื่อป้องกันภัยร้ายต่างๆ เราจึงต้องอาศัยคุณบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกนั่นเองค่ะ คาถาหัวใจพุทธคุณคือ อะสังวิสุโลปุสะพุภะ ยังสามารถสวดได้ในยามคับขัน หรือจะสวดเป็นประจำ บริกรรมจนเกิดสมาธิได้ค่ะ หรือหากจะใช้ให้เกิดผล มีอุปเทศว่าให้สวดเดินหน้า อะสังวิสุโลปุสะพุภะ และสวดถอยหลัง พะพุสะปุโลสุวิสังอะ ให้สวดไปเรื่อยๆค่ะ โดยไม่จำกัดจำนวนรอบ ยิ่งสวดมากเท่าไหร่ยิ่งดี จะเกิดมงคลแก่ผู้สวดในทุกๆด้านครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาดป้องกันภัย เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม และอีกสารพัดที่จะใช้ค่ะ ซึ่งจะพบคาถาอะสังวิสุโลปุสะพุภานี้ในยันเก้ายอดหรือนวหนรคุณนั่นเองค่ะ